สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินน้ำได้อันไหน และเรามาดูกันนะคะ
ว่าใครจะได้กินอันไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะเอาน้อยตุ่มก่อนแล้วอ้าว
มา โอ้ยตุ่ม ตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ออกไปให้หมดสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ โอ้ยเหมือนได้คนแรก
ใครได้คนแรกลูก
หนู
โอเคต่อไปเอาน้อยตุ่มต่อเลยค่ะ
น้อยตุ่มตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ออกไปให้หมดสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ หนึ่งร้อยออนได้คนที่สอง
โอ้ใครได้ที่สองคะครับ
หนูค่ะ
เอออ่าต่อไปหมวยน้อยตุ่มต่อเลยลูก
น้อย ตุ่มตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ออกไปให้หมดสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
ใครได้ที่สามครับ
โอ้
ใครได้ที่สี่คะ
หนูค่ะ
โอเค เดี๋ยวดูอะไรนะครับ
เหมือนอะไรเหมือนเอาไหน
เอามือเอาอันไหนลูก
กินเลยกินเลย
อันไหน อ่าต่อไปอันนี้เอาเลือกอหลอดไหนลูกอันนี้เอาหลอดไหน ต่อไปอาร์ตเอาหลอดไหนอาร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไป
เย้อาร์ตได้อะไรอาร์ตได้อะไรเอซี่หมวย หมวยเลือกอันไหน
นี่ หมดแล้วน้ำอะไร น้ำน้ำอะไรเอาหมด
หมวยได้น้ำอะไรคะ
น้ำอะไรอ่ะ
อ่ะต่อไปเดี๋ยวแม่จะสลับขวดก่อนนะคะ
น้ำอะไร
สรุปคือออนิวได้ออนิวน้ำอะไร
น้ำ
ออนิวได้ปลาร้า
ไม่อันนี้ได้อันนี้
ออนิวได้น้ำน้ำปลาร้าน้องเหมยได้อะไร น้องเหมยน้ำอะไรลูก
น้องเหมยก็ได้น้ำเปล่า
น้องเหมยก็ได้น้ำปลาอาร์ตได้อะไรครับ
โอชิ
อาร์ตที่โออิชิหมวยได้อะไร
ได้น้ำส้มสายชู
อ่าต่อไปเดี๋ยวแม่จะสลับขวดแล้ว
อ๋อ มัน
ตอนนี้ก็สลับที่แล้วนะคะอ่ะเด็กๆออกมาเลยสลับที่แล้วค่ะ น้องเหมยคนแรกเออโอเค
น้ำไหน
<laughs> อ่าน้องเหมยเลือกเลยค่ะน้องเหมยจะเอาไหนคะ
เอาไหน
<laughs> โชคดีก็ได้อดีนะคะ น้องเหมยห้ามดูค่ะเอาน้องเหมยดูเลือกอันไหนเลือกเลย
ไม่เอา
เลือกเลยค่ะ
แล้ว
ใครจะดูดก่อนคะ เลือกเลยค่ะน้องเหมยเอาอันไหนลูก น้องเหมยอย่าใกล้อย่าไปดมกลิ่นสิเหมย ดูเยอะๆเยอะๆ อ่ะต่อไปอันนี้อันนี้ดูเลือกเลยครับอันนี้เลือกอันไหนครับ
แม่ต่อหลังนี่ ต่อหลัง จะอ้วกหมดแล้ว
อันนี้ได้น้ำอะไร
นม
นมโอเคต่อไป
แม่มันไม่หยอดอีก
ห้ามเลือกซ้ำกับของนอนนะอ่ะเลือกอะไร
แม่มันไม่หยอดอีกนะ
อ่าหมวยเลือกอันไหนห้ามเลือกซ้ำนะ ห้ามเลือกซ้ำนะ เอ๊ะ
อ๋อน้ำนี่น้ำเปล่าเหรอ
หมวยได้น้ำอะไรลูก
อันนี้น้ำส้ม น้ำส้ม น้ำโค้กน้ำโค้กน้ำโค้กอร่อยอ่ะ
น้ำโค้กหมวยได้น้ำโค้ก
แม่แม่จะไปแต่มันมัน
อาร์ตได้น้ำอะไรครับ
น้ำส้มสายชู
อาร์ตได้น้ำส้มสายชูน้องเหมยได้อะไร
หนูได้น้ำส้มอ่ะหมวยได้อะไรอ่ะเปรี้ยว
น้องเหมยได้น้ำปลาออนนิวได้น้ำอะไรลูก
ไอ้น้ำนม
นมเปรี้ยวโอเค
โอ้โอ้
เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงนะคร
ตอนันี้ไม่มีคนได้ปลาร้าเลย
บ
ไอ้เหมยขอแทน
อันนี้คือรอบที่สามแล้วนะคะ
ไอ้เหมย ไม่ได้
ทีนี้รอบนี้ต้องกินเยอะๆนะคะน้องเหมย อ่าน้องเหมยเริ่มก่อนเลยน้องเหมยได้น้ำอะไรเลือกเลยเลือกให้ถูกต้องนะเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ เอาอันไหนดีตักติ๊กตักติ๊กตักอ่าเลือกแล้วนะ เหมยกินเลยห้าสอง เย้ <laughs> น้องเหมยได้น้ำนม อ่าเลือกเลือกเลยครับ
ไม่ต้องเลือกอันนี้ห้ามเลือก
เลือกอันใหม่เลยเลือกอันใหม่เลยเอาอันไหนดี ตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
บอกดิอย่าบอก
อันไหนกิน
เลยเลย โอ้ย
อะไร
โอชี
เย้ <laughs> ต่อไปอาร์ต อาร์ตเลือกอันไหนลูกอาร์ตเลือกอันไหนครับอันไหนอะดู ดูด <laughs> ไม
อะไรอ่ะ
่ เลือกแล้วเลือกแล้วเอาเลย
อะไร
อ่ะให้เปลี่ยนใหม่ให้เปลี่ยนใหม่ให้เปลี่ยนใหม่อ่ะให้เปลี่ยนใหม่ลูกให้เปลี่ยนใหม่
เอาไหน
เอออันไหนก็ได้แล้วแต่
นี่พี่ลม
เย้ <laughs> นมที่ไหนล่ะสปอนเซอร์ต่อไปพี่หมวยพี่หมวยหมวยห้ามเลือกอันที่เพื่อนเลือกไปแล้วนะ
เอาเหรอ เอาเรื่องนี้อย่าบอกดิ
ห้ามบอกห้ามบอกค่ะ
โอ้ย คิดยากอ่ะ
เลือกเลยน้องหมวย
คนเรื่องเนี่ย เลย
อ่ะกินเลยเลือกอันนั้นนะ
อ้าได้เวลาได้เวลาหมวยได้เวลาหมวยได้เวลาหมวยได้เวลา
น้องหมวยมาให้สัมภาษณ์หน่อยสิคะ
แหมขวดต้องไปนะ หมวยได้เวลา
มีความรู้สึกเป็นยังไงคะ
เนี่ยหมวยได้เวลา
เจอน้ำมะระไป
เมื่อกี้หมวยได้หลอดหมวยเอาหลอดสีอะไร ขาว มาดูหลอดสีขาว
มาดูมาดูเฉลยกัน
มาดูหลอดสีขาวหมวยมาดู
มาดูเฉลยกันเลยน้องหมวยได้อะไร
ขาว ละ หนูได้ นม
เออโอเค
หนูได้หนูได้อะไรหนูได้ยาโอชี
วันนี้สรุปใครได้น้ำอะไรมั่งอาร์ตได้น้ำอะไรมั่งครับเล่นสามรอบ
เอาได้ ได้ อูชิ
โอชิแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ โน
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
น้ำส้มสายชู
เออแล้วก็อะไรลูก
แล้วก็สปอนเซอร์
โอเคต่อไปออนิวได้น้ำอะไรมั่งครับ
ได้น้ำโอชี
โอชิแล้วก็นม
นม
แล้วก็น้ำปลา
น้ำตา
โอเคแล้วน้องเหมยล่ะคะ
กินน้ำปลา
น้องเหมยได้น้ำปลาแล้วก็อะไรลูก
ไม่นมนม
น้ำเปชี่แล้วก็นม
นม
แล้วพี่หมวยล่ะคะพี่หมวยได้อะไรมั่งคะ
ได้แป๊บซี่
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็น้ำส้มสายชู
แล้วก็อะไรอีกลูก
ปลาร้า
อ้า
วัน วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายอ่ะกินเลยใครจะกินน้ำอะไรกินเลย
น้ำปลาโอ้ย มันไม่กินน้ำปลา